กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม
ก็ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านพร้อมกับ FC ทุกๆคนครับผม วันนี้ก็พบกับผมสายทาน ซาวด์ channel เช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็ เอามาให้ชมเช่นเคยนะครับผมก่อนที่จะ ออกงานกลางแจ้งนะครับ ออกในพื้นที่นะครับผมต้องมาทดสอบในสตูดิโอก่อนนะครับผม แท่นที่ นะ9นะครับผม ขั้นที่9นะครับผม แท่นที่8แท่นที่7แท่นที่6นะครับผม4แท่นเลยนะครับผม แท่นที่6นะฮะ ว่า ความสวยนะครับผม แค่4แท่นนะครับผม เบสนะฮะ เบสนะครับผม กลางนะ แหลมนะฮะสมมุติว่าออนนะครับผม นะฮะสี่แท่นนะสมมุติว่าเราจะไป ทดสอบนะครับผม เบสกลางแหลมฮอนนะครับผม นี่สมมุตินะครับฟังแค่พอให้เป็นนะฮะ เอามาทดสอบนะครับผม แค่ความสวยงามนะครับ มาทดสอบความสวยงามนะครับผม ว่าระหว่าง เบสกลางแหลมฮอนนะครับผม ทดสอบกันเฉยๆนะครับผมแค่ดูความสวยนะครับผม ดูความสวยนะครับผมความสวยของไฟครับผม นะแค่ นะครับ4แท่นนะครับผม แต่มันก็แสบตาสุดยอดเลยครับผม นะครับ สีเขียวนะไม่แสบตาแล้วครับผม สีเขียวนะครับผม นะข้างบนเห็นไหมครับ นะข้างบนนะสีเขียวนะครับผม สีเขียวนี่จะไม่แสบตานะครับผม เดี๋ยวแบบ มาให้ฟังแนวเสียงแล้วก็ มาชม สีครับผม ยังไม่ได้ฟังเสียงแบบ เต็มที่นะครับเอามา เป็นไฟล่อแมลงก่อนนะครับผม ความสวยแน่นอนครับผมสวยแน่นอนครับผมแต่ แสบตามากเลยครับผม นะครับบอกจริงนะครับผม ความสวยนี่โอ้โหสุดยอดครับผม แต่ฟังแบบแนวเสียงใหม่ครับผมแบบ อีกแนวนึงครับผม นะครับถ้าเป็นตอนกลางคืนจริงๆนะครับประมาณนี้นะครับผมแสบตามากเลยครับผม ถ้าเป็นสีเขียวนี่ก็โอ้โหแบบสวยครับสีเขียวครับตอนกลางคืนครับ นะข้างบนนะครับเห็นไหมสีเขียว นะ สีเขียวออกเอาเหลืองๆ จะ ดูสวยครับ soft นะ soft นะ สีเขียวสวยครับเห็นหลายเจ้าอยู่ครับที่เจ้าดังๆนะครับเขาใช้สีเขียวนะครับผม มันก็มีข้อที่ นะให้เราพิจารณาครับผม ให้เราพิจารณาว่าเราจะใช้เบส เราจะใช้แบบสีเขียวหรือสีฟ้านะครับแต่สีฟ้านี่โอ้โห สุดยอดมากแล้วครับแสบตามากเลยครับผม นี่ก็เอามาให้ชมนะครับมี FC ท่านขอนะครับแบบดูแบบหลายๆแท่นนะครับผม แบบหลายๆแท่นมันจะสวยแบบไหนนะครับผม เนี่ยมันสวยจริงๆนะครับผม ครับแยกเป็นเบสกลางแหลมฮอนนะครับผม เบสกลางแหลมฮอนครับผม แบบ4ทางครับ ถ้าเรา3ทางก็ เบส2กลางแหลมนะครับผม มันสวยจริงพูดถึงครับผม หลายๆแท่นมันก็ช่วยกันดังนะครับผมมันก็ช่วยกันดังช่วยกันขับนะครับผม นะ ฝั่งละ2ตู้2ตู้2ตู้ครับผม2ดอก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 ครับผมลงที่4โอห์มนะครับผม แต่สายไฟ นะ AC ต้องใหญ่นิดนึงครับผม การดึงกระแสของ ไหนมาดูครับ ลองดูหลายๆแนวครับโอ้โหนี่แบบ <laughs> จังหวะนี้ครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับผม อันนี้แค่ทดสอบนะครับผมใช้แค่ตู้ PS นะครับผม ฟังแนวเสียงแกแล้วก็ทดสอบ การดูไฟเฉยๆครับผมความสวยของไฟล่อแมลงครับผม หลายๆท่านก็อาจจะชอบเหมือนกับผมเลยครับผม มันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับผม นะ แต่สีฟ้าสีเขียวนี่จะสวยนะครับผม สีเขียวนี่ไม่แสบตาครับผม แล้วก็ประมาณนี้เลยครับผมเบสนะ เบสกลางแหลมฮอนนะ ด้านล่างก็ หม้อแปลง30แอมป์นะครับผม อันที่2ขึ้นมาก็หม้อแปลง25แอมป์นะครับผม อันที่มาก็ หม้อแปลง12แอมป์นะครับผมแล้วข้างบนก็12แอมป์เหมือนกันครับผม นะเบสกลางแหลมฮอนนะครับผม งานเล็กๆนะครับผมประมาณนั้นครับผมประมาณนั้นครับผมอีกแนวนะครับผมอีกแนว งานเล็กๆนะครับคาราโอเกะประมาณนั้นนะครับผม อันนี้ไม่ได้เปิดลองเสียงนะครับผมเอามา ให้ชมนะครับแนวไฟล่อแมลงนะครับผม แบบหลายๆแท่นนะครับผม นะ ทำมาไฟล่อแมลงแบบนี้ครับผมมันเป็นยังไงครับ น้ำเงินแดงน้ำเงินแดงเขียวแดงเขียวแดง มันก็ดูสวยนะครับผม ตุ้ม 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 อันนี้ไม่ได้แยกนะครับผม เบสกลางแหลมไม่ได้แยกถ้าพูดถึงว่าถ้าแยกมันก็จะ เบสก็ไปเบสนะครับผมกลางก็กระพริบตามเสียงกลางนะครับแหลมก็จิ๊บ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 นะ ฮอนก็ไปเสียงฮอนนะนี่แบบ full range นะครับผมแบบ full range ครับผม เอามาให้ชมแบบมี FC แบบลองดูเอามาให้ชมแบบหลายๆแท่นครับ นะก่อนที่เราจะ ลงสู่จอจริงๆนะครับผมหรือลงงานจริงๆนะครับผมก็ทดสอบตัวนี้นะครับผม นะครับ แต่ไฟกระพริบนี่ก็ขึ้นอยู่กับเราอีกแล้วครับผม ชอบแข็ง นะฮะ ชอบให้แข็งหรือชอบให้ นะครับไฟแบบนี้ครับไฟ surround นี่ครับผม แต่ตั้งให้แบบคลิปแบบที่เราวัดนะครับผม เราวัด ได้เท่าไหร่ก็ให้มันคลิปถึงขนาดนั้นเลยครับแบบนิ่งนะครับผมแบบนิ่งแบบไฟนิ่งนะครับผม แต่กระพริบอย่างนี้มันได้อีกนะครับผมแบบ ถ้าให้มันแบบ เนี่ยนี่อย่างนี้ก็ ยังได้นะครับผม อันนี้แบบเอามาให้ชมแบบ แต่มันไปได้อีกนะครับผมแบบกระพริบแบบนี้ครับผม ยังได้อีกนะครับผม นะนอกจากให้มันแบบ นิ่งอยู่ดอกเดียวนะครับผมนิ่งอยู่ดวงเดียวนะครับสีแดงสุดๆแบบนิ่งไม่มีกระพริบนะครับนิ่งแบบหยุดเลยนะครับ ถ้ามันแบบมีการกระพริบอยู่อย่างนี้แบบ ไปได้อีกครับผม แต่ก็ขึ้นอยู่กับดอกแล้วก็ตู้นะครับผม ตู้เราแบบไหนนะครับผม ก็คง คลิปก็คงจะยาวแล้วมั้งครับผม เดี๋ยวฟังอีกนิดนึงครับผมนะดูแบบอีกนิดนึงครับเพื่อ การตัดสินใจนะครับผมว่าจะใช้กี่แท่นดีครับผม นะบางคนก็ใช้แท่นหนึ่งนะครับผม4 channel นะครับ ก็ได้ตามสภาพของ หม้อแปลงเช่นเดิมนะครับผมแต่ประหยัดนะครับผม4 channel ครับผม ประหยัดกำลังครับผม4 channel ก็ นะเหมือนกับมี power 2แท่นนะครับอยู่ใน channel เดียวแต่ หม้อแปลงก็ต้องสุดยอดขึ้นหน่อยครับ นะ แต่เราเยอะๆนี่มันก็ขนหนักนะครับ นะครับดูครับแบบสไตล์ของเพลงครับผมเอามาให้ชมนะครับแบบไฟแบบ นะก็เป็นความชอบของส่วนบุคคลนะครับผม นะ ว่าเราจะชอบแบบ1แท่น2แท่น3แท่น4แท่น5แท่นนะครับแล้วแต่ งานเราด้วยครับผม งานรับ500เราขนไปแบบอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับผม นะฮะ ขึ้นอยู่กับงานนะครับ FC หรือท่านผู้ชมที่ นะฮะ รับงานนะครับผม เราครับรับงานในราคาแพงก็ เอาไปให้สมราคาเขาครับผม 4-5 แท่น นะฮะ รับแค่500ขนไปขนาดนี้ ก็ได้เหมือนกันครับผม เสียหน้าเสียเงินข้าไม่ว่าเสียหน้าข้าไม่ยอมอะไรประมาณนั้นครับผม เอาแบบอลังการก็ได้ครับช่วยกันครับผม นะ แต่อย่างนี้ครับถ้าเปิดอย่างนี้นะครับผมมันยังดังคัก ดังจริงๆนะครับผมถ้าเปิดแบบให้ถึงสีเหลืองอย่างนี้ครับผมสีแดงอย่างนี้ครับ นะแต่ยังไม่ได้พลิกนะครับผมยังไม่พลิกนะครับผม ยังไม่ถึง peak นะครับผมนี่แค่ นะ ยังครับผม แต่ถ้าเราเปิดในระดับนี้นะฮะ หลังคาก็ อาจจะสะเทือนนะครับผม นี่ผมเปิดแค่นิดๆหน่อยครับผม ใช้แท่นด่างครับเปิดพอให้เป็นแนวเสียงครับแล้วก็ เป็นแนวรูปของไฟครับผม มี FC บอกว่าลองแบบหลายๆแท่นนะ เรียกว่าจะยกสัก อีก 4 5 6 แท่นประมาณนี้มันหนักครับผมเอาแค่4แท่นนี้ก็เอามาให้เป็นแนวทางครับผมแนวทางในการตัดสินใจนะครับ เราอยากได้เราก็ค่อยๆซื้ออะไรนะครับผม ค่อยๆซื้ออะไรก็ ไม่มีช่างที่ไหน ประกอบให้มาให้ผมประกอบให้ก็ได้นะครับผม FC ในช่องสายทานซาวด์ channel ครับผม ซื้ออะไรแล้วก็ส่งมานะครับผม ได้เหมือนกันครับผม ถ้าเป็น FC ของช่องสายทานซาวด์ channel ครับผม เรื่องราคาการประกอบก็คุยกันครับนิดหน่อยครับผมค่าน้ำร้อนน้ำชาค่ากาแฟครับผม ไม่เอาแบบ ขูดเลือดปูนะครับผม นะครับก็คงจะ พอสมควรแก่เวลาแล้วนะครับผม ก็ขอขอบคุณครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านพร้อมกับ FC ในช่องสายทานซาวด์ channel นะครับ ที่ให้ความ เมตตาในการกด ติดตามนะครับผม อย่าลืมนะครับผม กดติดตามในช่องผมและกดไลค์กดแชร์นะครับผมพอเป็น นะฮะ กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับที่รับชม ในช่องสายทานซาวด์ channel ครับผมขอบคุณครับผม
สนใจอุปกรณ์ประกอบเพาเวอร์แอมป์ติดต่อ ร้าน GM บ้านหม้อนะครับ